อุณหภูมิที่พอเหมาะย่างให้สุกพอดีกลิ่นหอมชวนกินนกกระทาย่างสูตรเด็ดลุงอ่างอร่อยจนลืมกลืน ไม่ซื้อวันนี้จะเสียดายเชิญเลยครับ นกกระทาย่างหมักสมุนไพรสูตรเข้มข้นลองชิมสักนิดจะติดใจ เรื่องนกกระทาย่างรสเด็ดต้องยกให้ลุงอ่างลุงอ่างนกกระทาย่างท้าให้คุณลอง
วันนี้ป้าสุเอานกกระทาย่างมาให้ดูนะคะ นกกระทาหันสิคะเขาต้องเรียกว่าหัน หมุนติ้วติ้วติ้วหันไปหันมาอยู่นั่นนะคะ โอ้ยน่าสงสารจังเลย ป้าสุละกินไม่ลงสงสารเขาตัวเล็กๆเองค่ะ โอ้ยเขาก็ตัดขายสองชิ้นสามชิ้นตัวหนึ่ง ก็โอ้ยน่าสงสารจังเลย ป้าสุไปยืนดูแล้วป้าสุก็ไม่กล้ากินหรอกค่ะ เห็นแล้วสงสารเขาเนี่ยค่ะ ตัวหนึ่งก็ตัดได้สามทีแล้วมั้งคะ นี่เลยกินกับข้าวเหนียว เห็นเขาบอกว่า เขาสั่งข้าวเหนียวกันนะคะเนี่ย ก็มีคนที่ชอบทานอยู่เหมือนกันนะคะ นกกระทาหัน หันไปหันมาติ้วติ้วติ้วเลย <laughs> เออป้าสุสงสารเขาค่ะ เขายังตัวเล็กอยู่เหมือนลูกไก่มั้งคะป้าสุรู้สึกอย่างนั้นเขาเหมือนลูกไก่ ก็เลยไม่กล้ากินเขาหรอก แต่แต่ไปยืนดูแล้วก็ไปลุ้นๆอยู่ว่าใครจะซื้อบ้าง โอ้โหแป๊บเดียวคนมาซื้อเยอะนะคะ เขาก็เอามาหมักสมุนไพร เอานกกระทามาเอ่อหมักในสมุนไพรแล้วก็เอามาเสียบเหล็กให้ตัวใหญ่ๆพองๆ แล้วก็จับมาหมุนมาหันอย่างเงี้ยค่ะ พอออกมาจากไม้เสียบก็เหลือตัวติ๊ดเดียวเอง ตอนอยู่ในไม้เสียบเหมือนตัวใหญ่มากเลย คนซื้อกันเยอะนะคะเนี่ย คนมาซื้อกันเยอะอยู่